ที่ประชุม ยู เอ็น วันนี้ทูตของอิสราเอลได้เปิดคลิปนะครับเป็นคลิปที่กลุ่มฮามาสทำร้ายตัวประกันครับซึ่งในจำนวนนั้นมีแรงงานไทยอยู่ด้วยนะครับ
มีท่าทีของกลุ่มฮามาสที่ยังคงยื่นเงื่อนไขนะคะว่าจะยังไม่ปล่อยตัวประกันถ้ายังไม่มีการหยุดยิงท่ามกลางการเปิดฉากโจมตีทางอากาศของฝั่งอิสราเอลทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นท่ามกลางวิกฤตด้านมนุษยธรรมค่ะ เตียงของโรงพยาบาลในคานยูนิสและแผนก ไอ ซี ยู เต็มไปด้วยผู้ป่วยที่บาดเจ็บค่ะแพทย์ระบุว่าตอนนี้จะรับผู้ป่วยที่มีอาการหนักและต้องเข้ารับการผ่าตัดเท่านั้นเพราะว่าเตียงในแผนก ไอ ซี ยู เต็มหมดแล้ว องค์การอนามัยโลกเตือนว่าหนึ่งในสามของโรงพยาบาลในกาซาใช้การไม่ได้แล้วค่ะขณะที่โรงพยาบาลทุกแห่งกำลังขาดแคลนเชื้อเพลิงสำหรับใช้ปั่นไฟซึ่งจะส่งผลให้อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สำคัญต่อการรักษาชีวิตไม่สามารถใช้งานได้
ขณะที่สื่อรัสเซียรายงานอ้างเจ้าหน้าที่ฮามาสที่อยู่ระหว่างการเยือนกรุงมอสโกครับบอกว่าฮามาสยังไม่สามารถปล่อยตัวประกันได้หากยังไม่มีการหยุดยิงและฮามาสต้องการเวลาในการระบุตำแหน่งตัวประกันที่ถูกกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์กลุ่มอื่นจับตัวนะครับในระหว่างการบุกโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา ด้านหัวหน้าโฆษกกองทัพอิสราเอลประกาศปรับตัวเลขตัวประกันในกาซาเป็น สองร้อยยี่สิบเก้า คนครับซึ่งกลุ่มฮามาสประเมินว่าเหตุโจมตีทางอากาศในกาซาทำให้มีตัวประกันเสียชีวิตไปแล้ว ห้าสิบ คนครับ
ท่ามกลางช่วงเวลาสำคัญแบบนี้ผู้แทนถาวรอิสราเอลประจำสหประชาชาติได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์
With monsters.
บนเวทีสมัชชาสหประชาชาติในนครนิวยอร์กนะคะและช่วงหนึ่งค่ะช่วงนี้ได้เปิดคลิปวิดีโออ้างว่าเป็นคลิปภาพที่มีการทำร้ายร่างกายตัวประกันและอ้างว่าในกลุ่มตัวประกัน
Here is the video. Thank you, Mister President.
ที่ถูกทำร้ายมี
Are not pictures from Auschwitz,
แรงงานไทยรวมอยู่ด้วย
but Israelis
การให้ข้อมูลดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างการประชุมที่จัดขึ้นเป็นเวลาสองวันเพื่อหารือในประเด็นตะวันออกกลาง
raped. Let me address all those who have in these past few days.
โดย สมาชิก ยูเอ็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ สามประเทศเตรียมลงมติร่างข้อเสนอจากชาติอาหรับที่เรียกร้องให้มีการหยุดยิงหลังจากการประชุมบนเวทีคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติล้มเหลวมาแล้วหลายครั้งเนื่องจากชาติสมาชิกถาวรผลัดกันใช้สิทธิ์วีโต้ค่ะ
Those against?